ผมก็เป็น นักศึกษาคนหนึ่งที่ก่อนมันจะมีช่วงหนึ่งอาทิตย์ ที่ พี่ๆที่สถาบันจะเป็นไข้เลือดออกจะเป็นหนึ่งอาทิตย์ที่ฝนตกทั้งอาทิตย์เลยอาทิตย์นั้นแล้วช่วงอาทิตย์ที่ฝนตกทั้งอาทิตย์นั้นผมก็ เป็นไข้ด้วยเป็นไข้ก่อนที่พี่มิตรจะเป็นไข้เลือดออกแล้วก็พี่ๆที่สถาบันจะเป็นไข้เลือดออก ก็ตอนนั้นรู้สึก ผมก็มีความเชื่อว่าพระเจ้าจะรักษาผมนะครับก็กินยาด้วยกินแล้วด้วย บางทีก็ลุกไม่ไหวก็ ตอนที่ผมนอนโซมอยู่ในห้องคนเดียวพี่ๆเขาก็ไปอ่านหนังสือเพราะว่าเป็นช่วง study แล้วตอนนั้นเราก็จะอ่านหนังสือ ผมก็นอนอยู่ในห้องคนเดียวก็ตอนที่ผมนอนอยู่ในห้องก็มีเสียงขึ้นมาในใจบอกกับผมว่า ให้ผมลุกไปอาบน้ำทำตัวให้สดชื่นผมก็คิด ใช่เปล่าผมก็คิด <laughs> อยู่ ใช่ใช่หรือเปล่าให้ผมลุกไปอาบน้ำด้วยความที่ผมก็ตอนแรกผมก็ไม่ไปแต่ว่ามันขึ้นมาข้างในบ่อยมากขึ้นมาหลายรอบมากผมก็ ด้วยความเชื่อผมก็ลุกขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าตอนนั้นก็รู้สึกว่า หายไข้แล้วดีขึ้นมากเลยแล้วหลังจากนั้นก็หายไข้ยาวเลยก็ขอบคุณพระเจ้าเป็นพระคุณของพระเจ้าจริงๆครับขอบคุณพระเจ้าครับ